คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องการการพักผ่อนเหมือนกับเด็กๆแล้วนะ แต่บางครั้งฝันหวานก็อาจจะกลายเป็นฝันร้ายได้เหมือนกันแหละ เยี่ยมเลย พวกเขาเปิดหน้าต่างทิ้งไว้ด้วยอ่ะ ต้องจัดการที่นี่สักหน่อยแล้ว อ้าว นี่มันเจ็บมากเลยอ่ะ ฉันปิดมันหนีบมือตัวเองอ่ะ ฉันต้องห้ามทำให้พวกเขาตื่นนะ โอ้นี่มันอะไรกันเนี่ย ขนาดเสียงดังแบบนี้พวกเขายังไม่ตื่นเลยล่ะ เจ้าตัวน้อยนี่มันใครกันนะ บางทีอาจจะเป็นของเล่นลูกของพวกเขาก็ได้มั้ง ฉันอยากกินเบอร์เกอร์แสนชุ่มฉ่ำฉันต้องรีบไปหาเครื่องประดับก่อนแล้ว โอ้นั่นมันเสียงอะไรกันเนี่ย เธอกรนดังอย่างกับเสียงเครื่องบินเลยอะฉันรู้แล้วเราว่าจะต้องจัดการเรื่องนี้ยังไง เงียบๆเลยนะ ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าทำไมสามีของเธอถึงใส่หูฟังแบบนั้น ฉันบอกว่าเบอร์เกอร์ไงเล่า ไมค์เขาก็เก่งอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ไหนดูโต๊ะข้างเตียงหน่อยสิ จริงปะเนี่ย เขาเคยทำความสะอาดกันบ้างไหมนะ แหม งั้นฉันให้เบอร์พนักงานทำความสะอาดเขาไปหน่อยแล้วกัน ถึงเวลาเริ่มภารกิจของฉันแล้ว คราวนี้ฉันต้องรวยแน่นอน รถแพงๆแบบนี้คุณต้องขับให้ระวังระวังหน่อยนะ ไม่งั้นรถของคุณต้องมีรอยขีดข่วนแน่นอน ช้าก่อนนะ ไม่ต้องรีบ มันมีที่จอดรถอีกตั้งเยอะ งั้นฉันเชื่อพวกเขาก็แล้วกัน ยังไงเขาก็น่าจะเห็นได้ดีกว่าฉัน หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ เยี่ยมมากเลยล่ะ เยี่ยมสุดๆเลย ได้แล้วเหรอ วันนี้ผมก็ขับได้ดีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ ฉันหลับสบายมากเลยอะนี่มาที่ไหนกันเนี่ย ไม่เห็นเหมือนห้องนอนของเราเลยอะที่รัก คุณโอเคหรือเปล่า นี่พวกเราโดนลักพาตัวหรือเปล่า นิว นายปล่อยให้เป็นแบบนี้ได้ยังไง ปล่อยพวกเราออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันหาอักษรตัวสุดท้ายไม่เจออะโอ้ สงสัยแม่สาวเสียงดังคนนั้นจะตื่นแล้วล่ะ นี่ มีใครอยู่ไหมเนี่ย เธอต้องการอะไรหรอ ฉันหิวแล้วอะรีบทำอาหารเช้ามาให้ฉันเลยนะ เร็วๆเลยด้วย ก็ได้ รอแป๊บหนึ่งนะ อาหารของคุณมาแล้วที่รัก ถ้วยก็ใหญ่ดีนะ แถมยังดูอร่อยมากด้วย เธอดูน่ากลัวมากเลยอะไม่มีอะไรจะมาหยุดจูเลียจากมื้ออาหารของเธอได้หรอกนะ ที่รัก ผมขอกินช้อนหนึ่งได้ไหมครับ ไม่ได้หรอ งั้นก็ได้ครับ จูเลียเธอกินจนหยดสุดท้ายเลยล่ะ ขอบคุณสำหรับของว่างนะ แล้วไหนมื้อเช้าของฉันน่ะ นายคิดว่าแค่นี้จะอิ่มหรือไงฮะ โอ้ไม่นะ ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย นี่มันแค่มื้อแรกเองนะ ไมค์เขาไม่ได้คิดเลยว่าการลักพาตัวใครคนหนึ่งมันจะยากขนาดนี้ ไข่น่าจะสุกแล้วล่ะ ฉันเหนื่อยแล้วเนี่ย เออ ร้อนมากเลย ฉันต้องทำอาหารสิ ไม่ใช่มาปิ้งมือของตัวเอง ทำไมเธอกินเยอะขนาดนี้เนี่ย อ่า ถึงเวลาตื่นนอนแล้วล่ะ วันใหม่ก็ต้องเริ่มด้วยรอยยิ้มแบบนี้แหละ ฉันต้องไปดูหน่อยแล้วว่าวันนี้มีอะไรกินนะ โอ้ทุกคนไปไหนกันเนี่ย พวกเขาออกไปกินข้าวเช้าโดยไม่มีฉันเหรอ แม่คะ ห้องนั่งเล่นก็ไม่เห็นจะมีใครเลยอะ แปลกจัง พ่อแม่ของฉันไปไหนแล้วนะ พวกเขาไปเที่ยวโดยที่ไม่บอกฉันเหรอ แบบนี้ฉันก็อยู่บ้านคนเดียวแล้วเหรอ อย่างนี้ฉันก็ได้ทำทุกอย่างที่อยากทำแล้วล่ะสิ ฉันสามารถกินอะไรก็ได้ที่อยากกิน แล้วก็ไม่มีใครมาห้ามฉันด้วย ดูเหมือนว่าลูซี่จะ happy มากเลยล่ะ เมื่อพ่อแม่ไม่อยู่ เพราะว่าไม่มีใครมาห้ามเธอเลยไงล่ะ ฉันอยากอยู่แบบนี้มาตั้งนานแล้วอะ ตอนนี้หนูก็มีเวลาทำอะไรอีกเยอะเลยเลยค่ะ ดูเหมือนว่าลูซี่เธอพร้อมจะโตเป็นผู้ใหญ่และได้เป็นอิสระจากพ่อแม่ของเธอมากๆเลย ตอนนี้ก็ไม่มีใครมาสั่งให้ฉันทำอะไรแล้วล่ะ งั้นฉันไปสนุกหน่อยดีกว่า ฉันหิวแล้วอะสุดท้ายฉันก็ได้พักแล้วก็ได้หาอะไรกินสักที โอ้ มันหอมมากเลยอะ ที่รักคุณเปื้อนไปหมดแล้วอะครับ เดี๋ยวผมช่วยนะ นี่ขนมของฉันหมดแล้วอะเนี่ย ไม่จริงอะ ฉันยังอยากกินอะไรกรอบๆอยู่เลย ฉันว่าฉันได้กลิ่นอาหารแถวนี้นะ นี่มันกลิ่นเนื้อแสนชุ่มฉ่ำนี่นา นิว ฉันขอยืมแก้วน้ำของนายหน่อยสิ ได้เลยที่รัก ไหนมาดูหน่อยสิว่าใครไม่ยอมแบ่งอาหารให้ฉันนะ เดี๋ยวฉันจะหานายให้เจอ อืม น้ำอัดลมและเบอร์เกอร์แสนชุ่มฉ่ำ เขาบอกว่าเบอร์เกอร์งั้นเหรอ ฉันรอนายมาตลอดทั้งวันเลยล่ะ นี่มันอร่อยมากเลย ฉันว่าเขาน่าจะอยู่แถวนี้แหละ ใช่แล้วล่ะ ฉันทำได้ ขอฉันชิมหน่อยสิ ขอบคุณนะ ไม่อยากจะเชื่อเลยอะ เธอหาฉันเจอได้ไงเนี่ย ไม่ ส่งมันคืนมาเลยนะ ขอโทษสำหรับภรรยาของผมด้วยนะครับ ตอนเธอหิวเธอจะขี้โมโหแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวผมจัดการดูวันนี้เองนะครับ ไม่ต้องห่วง พวกเราจะไม่กวนคุณอีกแล้วครับ เห็นไหมล่ะครับ เขาเป็นคู่ที่แปลกที่สุดในโลกเลยอะ ฉันปฏิบัติภารกิจยามค่ำคืนของฉันเสร็จแล้ว ตอนนี้ฉันก็เข้านอนได้แล้วล่ะ ฝันดีนะคะ คุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันอยู่บ้านคนเดียวนี่นา เดี๋ยวค่อยไปนอนก็ได้นี่ มาทำอย่างอื่นที่น่าสนใจกว่านี้หน่อยดีกว่า หนังเรื่องนี้น่ากลัวมากเลยอะ ไม่น่าดูตอนกลางคืนเลย แล้วแบบนี้จะนอนหลับได้ไงกันเนี่ย นี่มันเสียงอะไรกันนะ อุ๊ยตายแล้ว จะมีใครมาทำร้ายฉันหรือเปล่า ฉันง่วงนอนมากเลยอะ โอ้ นี่มันอะไรกันเนี่ย นาฬิกาปลุกงั้นเหรอ หลังจากที่ดูหนังสยองขวัญเสร็จ ลูซี่ก็นอนไม่หลับเลยล่ะ ที่รักอย่าทำแบบนั้นเลยนะครับ แบบไหนเหรอ มันเป็นความผิดของนายเลยนะ ที่เราโดนลักพาตัวกันมาแบบเนี้ยทำไมเป็นผมอ่ะ ดูพวกเขาสิ พวกเขาก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย คุณอาชญากรก็เห็นสิ่งที่เขาอยากเห็นแล้วเนาะสำหรับเขาไม่มีอะไรสวยงามไปกว่าถุงเงินใบใหญ่ๆแบบนี้แล้วล่ะ ไม่ต้องมาปากหวานเลยนะ งั้นเติมแป้งหน่อยดีกว่าเนาะ ฉันดูเป็นไงบ้างอะสวยเหมือนเดิมเลยครับ ขอบคุณจ้า นี่คุณหัวขโมย คุณต้องการอะไรอีกแล้ว ฉันอยากเปลี่ยนชุดหน่อยอะ เปลี่ยนไปทำไมเล่า คุณเป็นตัวประกันนะ ภรรยาของผมอยากได้ชุดใหม่หน่อยอะครับ งั้นก็ได้ เดี๋ยวผมไปหามาให้ รอแป๊บหนึ่งนะครับที่รัก เธอชอบชุดไดโนเสาร์แสนอบอุ่นนี่ไหมล่ะ นี่นายเห็นว่าฉันแก่ขนาดนั้นแล้วเหรอ เอามันออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่มันดูหมิ่นกันชัดๆฉันต้องดูดีที่สุดสิ ชุดนี้คุณต้องโดดเด่นเฉิดฉายแน่นอนเลยครับ ฉันโกรธมากแล้วนะ ฉันว่านายควรจะไปไกลๆฉันเดี๋ยวนี้เลย ฉันว่าฉันไปก่อนดีกว่า ปล่อยให้เธอใจเย็นลงกว่านี้หน่อย บาย หายใจลึกๆก่อนนะ แบบนั้นแหละ เยี่ยมมากเลย นายรู้อะไรไหมฉันชอบชุดนี้มากเลยล่ะ เธอก็สวยอยู่นะ ที่นี่ไม่มีอะไรให้ทำเลยอ่ะ ฉันจะทำอะไรดีเนี่ย นี่มันนาฬิกาทรายเหรอ ว้าว ลูซี่เธอเริ่มจะเบื่ออยู่บ้านคนเดียวแล้วล่ะ วันนี้มันน่าเบื่อจังเลยอ่ะ โอ้รู้แล้วล่ะ ฉันจัดปาร์ตี้ที่นี่หน่อยดีกว่า สาวๆ มาที่บ้านฉันกันเร็ว มันต้องสนุกมากแน่นอน ปาร์ตี้สุดหรูหราเหรอ เยี่ยมไปเลย ไปกันเลย ทุกคนอย่าลืมมางานปาร์ตี้ฉันนะ ดูเหมือนว่าลูซี่จะชวนทุกคนเลยล่ะ เรามาสนุกกันไปตลอดทั้งคืนเลยดีกว่า ฉันว่าฉันน่าจะชวนครบทุกคนแล้วนะ โอ้ตกใจหมดเลยอะคุณก็อย่าลืมมาด้วยนะคะ ปาร์ตี้สุดหรูหรางั้นเหรอ ที่นั่นน่าจะมีของแพงๆอยู่นะ แบบนี้ลูซี่คงจะไม่เบื่อแล้วล่ะ ถ้าเพื่อนเยอะขนาดนี้เธอก็คงจะสนุกมากเลย ลูซี่รับโทรศัพท์เร็ว นี่มันเบอร์ใครนะ อืม ไม่รับแล้วกัน งั้นเรามาเต้นกันต่อดีกว่า เธอไม่รับอ่ะ แปลกจังเลย งั้นเธอลองโทรหน่อยสิ เธอน่าจะรับโทรศัพท์คุณนะ ถ้าไม่มีพวกเรา นายคงทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม เธอทำได้ไงอ่ะ มาปาร์ตี้กันเลย ลูซี่ มีคนโทรหาเธออีกแล้วอ่ะ ขอโทษทีนะ โอ้ไม่นะ แม่โทรมา เงียบๆกันก่อนนะ ฉันต้องรับโทรศัพท์ก่อนแล้วล่ะหวัดดีค่ะแม่หวัดดีจ้า เกิดอะไรขึ้นที่บ้านนะลูก ไม่มีอะไรหรอกค่ะ หนูแค่ชวนเพื่อนสองสามคนมาเล่นที่บ้านนะคะ โทรศัพท์นี่ดูแพงมากเลยอะส่งมันมาให้ฉันเลยนะ ไม่นะ ระวังหน่อยสินั่นมันแจกันสุดโปรดของฉันนี่ เธอเป็นอะไรของเธออะแม่คะ แม่โอเคหรือเปล่า ฉันตายแน่เลย ช่วยฉันทำความสะอาดที่นี่ก่อนพวกเขาจะกลับมาได้ไหมอะได้สิ ขอบคุณนะ พวกเธอเจ๋งที่สุดเลย แล้วพวกเธอจะเอามันไปไหนอะกลับมาก่อนสิ เฮ้ย ฉันคิดถึงพ่อแม่มากเลยอะฉันไม่อยากอยู่คนเดียวแล้ว อย่าแตะเลยนะจ๊ะ ทำไมล่ะคะแม่ กินขนมมันไม่ดีต่อสุขภาพนะ ก็ได้ค่ะ หนูเข้าใจแล้ว หนูอยากกินอะไรก็กินเลยจ้ะ ตามสบายเลยนะลูกรัก พ่อใจดีจังเลย พ่ออนุญาตให้ฉันทำทุกอย่างเลย ฉันคิดถึงพ่อแม่ของฉันจัง ฉันต้องไปช่วยพวกเขาแล้วล่ะ ว่าแต่พวกเขาอยู่ที่ไหนกันนะ ฉันต้องพลางตัวสักหน่อยแล้ว ไม่มีใครเห็นฉันแน่นอน โอ้ นี่มันอะไรเนี่ย ฉันต้องกล้าหาญหน่อยแล้วล่ะ ระวังนะเจ้าหัวขโมย ฉันจะมาจัดการนายเอง ไหนดูซิว่าแม่โทรมาจากไหน ฉันกำลังไปแล้วล่ะ ไม่ อย่าทิ้งเธอไปนะ เธอรักนายมากเลยล่ะ นี่หยุดมาดึงผมฉันได้แล้ว ขอโทษทีครับ หวีให้มันเบาๆหน่อยเข้าใจไหม ที่รักคุณเก่งมากเลยค่ะ ระวังนะเจ้าคนนิสัยไม่ดีฉันมาช่วยพ่อแม่ของฉันแล้ว ฉันน่ะเก่งเรื่องการต่อสู้มากเลยนะฉันว่านายไปซ่อนก่อนดีกว่า นายเป็นคนลักพาตัวพ่อแม่ฉันมาใช่ไหม เดี๋ยวฉันจะพาพวกเขากลับไปเอง จริงเหรอ เยี่ยมเลย ขอบคุณนะ ฉันได้เป็นอิสระสักที ลูซี่ ลูกมาช่วยพวกเราแล้วเหรอ ฮีโร่ตัวน้อยของเรา อย่าลืมของด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ นี่ทิปของคุณ ขอบคุณนะครับ งั้นกลับบ้านไปเลยนะ ขับรถดีๆล่ะ เร็วๆเข้า ไม่ต้องมาสั่งฉันเลย <laughs> นายกลัวเหมือนลูกแมวเลยอะงั้นเดี๋ยวฉันให้รีวิวนายสามดาวก็แล้วกัน บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ นี่มันอะไรกันเนี่ย ไหนมาดูหน่อยซิว่ามีงานอะไรให้ทำบ้างไหมนะ โอ้ มีคนต้องการคนรับใช้เหรอ นี่แหละโอกาสของเรา สุดท้ายพวกเราก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกันแล้วล่ะ ส่งช็อกโกแลตมาให้ฉันเลย ตอนนี้มันของโปรดของผมนะ หยุดขโมยของผมได้แล้ว ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย ฉันมีความสุขมากเลยล่ะ พวกเรารอใครอยู่หรือเปล่าเนี่ย ใครกันนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไปดูดีกว่า หวังว่าครอบครัวนี้จะชอบฉันนะ ครอบครัวผมเป็นพ่อบ้านมาเจ็ดชั่วอายุคนแล้วครับ คุณคงหาคนที่เก่งกว่าผมไม่เจอแล้วล่ะ ฉันว่าฉันพร้อมแล้วสวัสดีครับ ไม่นะ ไม่จริงอะ นี่ต้องล้อกันเล่นแน่เลย ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะ ใจเย็นก่อนนะ ไม่ต้องร้องไห้แล้วล่ะ ชีวิตนี้มันโหดร้ายจังเลย ทุกอย่างไม่ต้องโอเคแน่นอน คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้เจอกัน